นะคะว่าทุกสายตาจับจ้องอยู่ที่ความเคลื่อนไหวทางการเมืองของไทยนะคะเพราะว่าร้อนแรงตั้งแต่ช่วงเช้า
ใช่ครับ
คือมันไม่ใช่แค่ร้อนแรงตอนนี้เนี่ยยังต้องจับตาแบบกระพริบกันไม่ได้
มันเปลี่ยนนาทีต่อนาทีจริง
ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นอีกเพราะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ
ๆครับ ใช่ครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยเรารอความชัดเจนของพรรคประชาชนว่าท้ายที่สุดแล้วมติพรรคเขาจะออกมาเป็นอย่างไรจะสนับสนุนพรรคเพื่อไทยหรือว่าจะสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยเมื่อวานเขาเปิดรับฟังเสียงของสมาชิกพรรคสสของพรรค
อืม ใช่ครับ อืม
วันนี้เข้าสู่กรรมการบริหารพรรคแล้วก็มีมติออกมาชัดเจน
ครับ ตอนแรกจะบอกว่า เก้าโมงครึ่งอยู่ดีๆ
ค่ะ
เปลี่ยนเป็น เก้าโมง แล้วแถลงจริง
และ
แปดโมงสี่สิบห้า
ใช่คือทุกอย่างมาเร็วมากนะคะอย่างที่บอกว่ากระพริบตากันไม่ได้เลย
ใช่ครับ
คือเรามาปั๊บอ้าวแถลงไปแล้ว
ใช่ครับ
มีมติออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงค่ำวันนี้เนี่ยเราจะประมวลสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้านะคะพรรคประชาชนเคลื่อนไหวยังไงพรรคภูมิใจไทยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือว่าพรรคเพื่อไทยที่ข่าวลือตั้งแต่เมื่อวานว่ายุบสภา
อืม ครับ อืม ใช่ครับ
แล้ววันนี้เป็นยังไงนะคะอ่าเดี๋ยวมาประมวลภาพกันทั้งหมดนะคะแน่นอนว่าต้องเริ่มมาตั้งแต่ช่วงเช้าช่วงเช้าอย่างที่เมื่อสักครู่เราคุยกันไปพรรคประชาชนนี่มาก่อนนัดหมายนัดกันไว้เก้าโมงครึ่งที่ไหนได้ยังไม่ถึงเก้าโมงเลย
อา ก็แถลงแล้ว
แถลงเรียบร้อยนะคะจุดยืนของพรรคพลังประชาชนก็คือมีมติเออขออภัยค่ะพรรคประชาชนนะคะแถลงมีมติโหวตสนับสนุนนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนั่งนายกรัฐมนตรีภายใต้เงื่อนไขห้าข้อนะคะก็ยอมรับเงื่อนไขของพรรคประชาชนทั้งหมดนะคะ
ครับ ตอนแรกบอก สาม ใช่ไหม ถึงเวลาแถลงการจริงเพิ่มมาอีก
ค่ะ
สองข้อเป็น
ห้า
ห้า ข้อนะครับ แต่หลังจากนั้นไม่นานคือเฉือนกันนาทีต่อนาทีคุณผู้ชม ทางคุณภูมิธรรมเวชยชัยปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยครับว่าได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระราชกฤษฎีกายุบสภาตามขั้นตอนไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้
ค่ะแล้วหลังจากนั้นไม่นานนะคะก็เป็นท่าทีของพรรคภูมิใจไทยนะคะแน่นอนว่าก็คือนายอนุทินนะคะมาแถลงข่าวแล้วไม่ได้มาคนเดียวนะคะแถลงข่าวกับอีกหลายคนร้อยกว่าคนเนี่ยนะคะบอกว่าเป็นการจับมือการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหนึ่งร้อยสี่สิบหกคนยึดมั่นในข้อตกลงนะคะโดยเฉพาะเรื่องของกรอบการทำงานสี่เดือนนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาย้อนไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เริ่มจากทางพรรคประชาชนนะคะนี่ค่ะที่มาก่อนเวลานัดหมายหัวหน้าพรรคนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิพร้อมด้วยกรรมการบริหารพรรคก็แถลงข่าวว่าคณะกรรมการบริหารพรรคได้ประชุมและมีมติว่าหากมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรผู้ให้ความเห็นชอบเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ก็คือถ้ามีการประชุมเพื่อจะโหวตเลือกนายกเนี่ยนะคะทางพรรคประชาชนก็มีมติจะให้ความเห็นชอบนายอนุทินชาญวีรกูลจากหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยส่วนเหตุผลจะว่าอย่างไรทำไมถึงออกมาเป็นในทิศทางนี้ไปฟังบรรยากาศช่วงการแถลงข่าวค่ะ
ตลอด ห้า วันที่ผ่านมานี้หลังจากได้มีการพูดคุยกับพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทย พรรคประชาชนได้พิจารณาอย่างละเอียดถึงความเข้าใจของ สองพรรคต่อเงื่อนไข ของพรรคประชาชน และกลไกในการควบคุมให้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ ต้องรักษาสัญญาตามเงื่อนไขดังกล่าว ประกอบกับกระบวนการในการรับฟังเสียงของสมาชิกพรรค คณะทำงานของพรรคทั่วประเทศ ผู้แทนราษฎรของพรรคอย่างละเอียดรอบคอบแล้ว วันนี้คณะกรรมการบริหารของพรรคจึงได้ประชุมและมีมติว่า หากมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้ความเห็นชอบเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ พรรคประชาชนจะให้ความเห็นชอบ แก่คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย โดย พรรคภูมิใจไทย จะต้องยอม ตกลงเงื่อนไขดังต่อไปนี้
เงื่อนไขดังต่อไปนี้นะคะก็ประกอบด้วย หนึ่ง นายกรัฐมนตรีคนใหม่จะต้องยุบสภาผู้แทนราษฎรภายใน สี่ เดือน นับตั้งแต่วันที่แถลงนโยบายต่อสภาเพื่อให้มีการจัดเลือกตั้งเป็นการทั่วไป ข้อ สอง ก็คือกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จำเป็นจะต้องมีการออกเสียงประชามติก่อนการแก้มาตรา สองร้อยห้าสิบหก คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ก็จะจัดให้มีการออกเสียงประชามติในประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อนำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ข้อที่สาม ในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่จำเป็นจะต้องมีการออกเสียงประชามติก่อนที่รัฐสภาจะแก้รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก คณะรัฐมนตรีชุดใหม่พรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยจะต้องเร่งผลักดันแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมเพื่อให้กระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จในวาระของสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้โดยเร็วข้อที่สี่ เพื่อเป็นการสร้างหลักประกันว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่จะยุบสภาภายใน สี่ เดือนจริง พรรคภูมิใจไทยจะต้องไม่ดำเนินการใดๆเพื่อทำให้ตนเองเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก และข้อที่ห้า พรรคประชาชนยืนยันจะเป็นพรรคฝ่ายค้านต่อไปโดยทำหน้าที่ตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลชุดใหม่อย่างเต็มที่
ส่วนเหตุผลว่าทำไมถึงเลือกพรรคภูมิใจไทยนะครับทางคุณณัฐพงษ์เนี่ยยืนยันว่าได้ตัดสินใจบนทางออกของประเทศที่จะได้รัฐบาลชุดใหม่ที่มุ่งหน้าสู่การยุบสภาแล้วก็จัดทำประชามติเพื่อเปิดช่องให้มีการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งพรรคภูมิใจไทยก็เป็นพรรคการเมืองที่ทำให้มองเห็นตามหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าจะเป็นไปตามนั้นลองฟังเสียงหัวหน้าพรรคประชาชนครับ
แต่เราตัดสินใจบนทางออกของประเทศแล้วก็ตัดสินใจบนพื้นฐานว่า หลักประกันที่จะทำให้พวกเรามั่นใจในการกำกับว่ารัฐบาลชุดใหม่จะเป็นรัฐบาลที่มุ่งหน้าสู่การยุบสภานะครับแล้วก็จะทำประชามติเพื่อเปิดช่องให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับอะไรที่จะทำให้เรามีหลักประกันในการมั่นใจในการเดินไปสู่จุดนั้นซึ่งถ้าประเมินตามข้อเท็จจริง นะครับ พรรคภูมิใจไทยเป็น พรรคการเมืองที่ทำให้พวกเรา นะครับมองเห็นตามหลักฐานเชิงประจักษ์ได้ว่าจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่ทำให้พรรคประชาชนใช้เสียงของสสในสภาในส่วนที่เรามีเสียงข้างมากกว่าในฐานะพรรคฝ่ายค้านสามารถกำกับทิศทางของรัฐบาลเพื่อมุ่งหน้าสู่จุดนั้นครับ
และภายหลังการแถลงข่าวของคุณณัฐพงษ์เนี่ยนะครับก็ลงนามเนี่ยครับในบันทึกข้อตกลง พอลงนามในฝั่งของพรรคประชาชนเสร็จเนี่ยก็ส่งมอบให้กับทางพรรคภูมิใจไทยที่คุณเจเศรษฐ์ไทยเศรษฐ์สสอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทยและคณะเป็นตัวแทนในการรับมอบ agreement อันนี้ไปนะครับ ทีนี้หลังจากตรงเนี้ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยไม่นานไม่ถึงชั่วโมงเลยนะก็มีความเคลื่อนไหวจากฟากฝั่งพรรคเพื่อไทยออกมาคือคุณภูมิธรรมเวชยชัยปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์กับว่าได้ตัดสินใจทูลเกล้าทูลกระหม่อมยื่นเพื่อขอยุบสภาตามกระบวนการแล้วโดยให้เหตุผลว่าการเมืองไทยเวลานี้เกิดความบิดเบี้ยวครับจากการที่พรรคประชาชนตัดสินใจสนับสนุนคุณอนุทินตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยแต่พรรคประชาชนยังเลือกทำหน้าที่ฝ่ายค้านอยู่จึงเป็นสถานการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและสุ่มเสี่ยงต่อการสร้างความไม่เชื่อมั่นให้กับประเทศลองฟังคุณภูมิธรรมครับ
ขณะนี้สถานการณ์ ที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยผมว่าระบบประชาธิปไตยมันก็ บิดเบี้ยวนะครับมันไม่เป็นทำนองที่ควรจะทำการตัดสินใจของพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาชนนะครับที่ตัดสินใจว่าตกลงกันว่าจะยก ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล โดยได้ยินประกาศว่า ทางพรรค ประชาชนไม่ ไม่ โหวตให้แต่ไม่ร่วมเป็นรัฐบาลซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เท่ากับว่ามันก็แบ่งยังไงมันก็เป็นสามกลุ่มอยู่เดิม แล้วพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยทำหน้าที่ฝ่ายค้าน เราเป็นพรรคเพื่อไทยทำหน้าที่ฝ่ายค้านนะครับพรรคภูมิใจไทยทำหน้าที่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย ส่วน พรรค ประชาชน ก็มีสองหมวกอยู่ในตัวเองคือเป็นทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล ซึ่งที่ผ่านมามันก็ไม่เคยมีสิ่งนี้มาก่อน ไอ้บรรยากาศทางการเมืองที่เป็นอยู่แล้วก็มีการดึงซื้อสสหรือดึงสสต่างๆซึ่งมันก็สับสนอลหม่านนะครับในสถานการณ์ที่เราดูอยู่ขณะนี้กับความเศรษฐกิจต่างๆที่มันมีปัญหานะครับแล้วเราก็เห็นว่าสิ่งที่สำคัญวันนี้ ถ้าไม่สามารถดึงความเชื่อมั่นกลับเข้ามาสู่ประเทศได้ มันก็ยิ่งทำให้ปัญหาเศรษฐกิจมันยิ่งถูกกระทบและถูกรุมเร้าปัญหาทั้งหมดแบบนี้อย่างที่ได้คุยกันฝ่ายกฎหมายก็คิดว่ามันควรจะคืนอำนาจให้ประชาชนไป ตัดสินใจแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของพระราชอำนาจนะครับเพราะนั้น ก็ ไม่มีใครที่จะมีสิทธิ์ไปตัดสินใจได้เพราะอยู่ที่พระบรมราชวินิจฉัยกับสถานการณ์ต่างๆผมเองในฐานะที่ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้พิจารณาและก็ได้รวบรวมความคิดเห็นต่างๆนี้อยู่ชัดเจนแล้วก็คิดว่าก็ควรจะต้องมีการกราบบังคมทูลถวายสถานการณ์ต่างๆให้พระองค์ทราบและคิดว่ามันจะได้แก้ไขปัญหานี้ผมก็ตัดสินใจนะครับที่จะยื่นทูลเกล้านะครับไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับก็ ก็ก็ต้องรอเป็นกระบวนการตามประชาธิปไตยตามกระบวนการตามรัฐธรรมนูญนะครับก็ต้องรอนี้ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเอ่อ ก็พรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยก็ต้องไปพิจารณานะครับ
หลังจากนั้นนะคะก็เป็นความเคลื่อนไหวของพรรคภูมิใจไทยนะคะนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคแถลงจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบหก คนค่ะในช่วงเริ่มต้นการแถลงเนี่ยเริ่มขอบคุณพรรคประชาชนก่อนนะคะที่ให้การสนับสนุนและยืนยันว่าจะยึดมั่นในข้อตกลงทั้ง ห้า ข้อที่สำคัญคือบอกว่าจะไม่ทำให้การเสียสละของพรรคประชาชนนั้นสูญเปล่าค่ะนายอนุทินยืนยันว่าจะดำรงสภาพความเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่มีประชาชนเป็นผู้ตรวจสอบการทำงานเพราะฉะนั้นในระยะเวลา สี่ เดือนจากนี้ไปก็จะตั้งใจทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถให้สมกับความไว้วางใจที่ทุกท่านมอบให้
พรรคภูมิใจไทย และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทั้ง หนึ่งร้อยสิบหก สี่สิบหก ท่านนะครับ ซึ่ง มาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล ในครั้งนี้นะครับได้ มอบรายชื่อให้คำมั่นกับพรรคประชาชนแล้วว่า จะให้การสนับสนุนตัวกระผม เป็นนายกรัฐมนตรี และ จะได้จัดตั้งรัฐบาล ตามข้อเสนอของพรรคประชาชน ผมขอยืนยันว่าพวกเราทุกคนในที่นี้จะไม่ทำให้เจตนารมณ์ และความเสียสละ ของทุกท่านสูญเปล่า และจะรักษาข้อตกลงทั้งห้าข้อนี้ที่ ให้ไว้กับ พรรคประชาชนตลอดระยะเวลาสี่เดือนนับตั้งแต่เราจะเข้าไปทำงาน ในฐานะรัฐบาล และจะดำรงสภาพความเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับที่ เราจะมี พี่น้องประชาชน นะครับเป็นผู้ ร่วมร่วมเป็นผู้ตรวจสอบการทำงาน นะครับของพวกเราดังนั้นในระยะเวลาสี่เดือนของรัฐบาล เราจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มกำลังสุดความสามารถ ให้สมกับความไว้วางใจที่ทุกท่านได้ให้โอกาสกับพวกเรา
ผู้สื่อข่าวก็มีการสอบถามเพิ่มเติมนะคะว่าแล้วในระยะเวลา สี่ เดือนเนี่ยถ้าเกิดไปถึงขั้นตอนนั้นจริงๆเนี่ยนะคะสามารถ
ครับ
โหวตแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีจากนั้นจริงๆเนี่ย
อืม
สี่เดือนจะขับเคลื่อนงานในสภาอย่างไรนะคะนายอนุทินก็บอกว่า สี่ เดือนเนี่ยก็จะมีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนไม่ว่าจะเป็นปัญหาปากท้องปัญหาความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านตลอดจนเรื่องการทำประชามติเพื่อแก้รัฐธรรมนูญนะคะเพราะฉะนั้นคาดว่าในระยะเวลา สี่ เดือนก็น่าจะเพียงพอค่ะ
สี่เดือนพอครับเราไอ้ตัวเลขสี่เดือนนี้ไม่ได้มามาจากการที่จะทำให้มันรู้สึกว่าดูรวดเร็วนะครับแต่เป็นตัวเลขที่ ทั้งพรรคประชาชนแล้วก็ พรรคที่เรามารวมกันทั้งทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบหกเสียงเนี่ยได้ หารือกันแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าเป็นเวลาที่เหมาะสม เราได้รับการยืนยันจากพรรคประชาชนว่ากฎหมายใดๆก็ตามถ้าเป็นประโยชน์ ต่อส่วนรวมต่อประเทศ ต่อพี่น้องประชาชนนะครับพรรคประชาชนก็พร้อมที่จะ สนับสนุนให้ร่างกฎหมายฉบับนั้นๆผ่านนะครับไม่เราเราเรายึดประชาชนยึดถือ ประโยชน์ของประเทศไทยนะครับเป็นเป้าหมายอันตรงนี้ เห็นพ้องต้องกันหมดครับ
ท่านขาการจับมือกับกึ่งกึ่งจับมือกับพรรคประชาชนวันนี้มันเป็นเงาสะท้อนภาพการเมืองปีเจ็ดศูนย์นะคะว่าเราสามารถไปกับพรรคประชาชนได้ในอนาคตเพราะวันนี้เราก็ร่วมมือกันขั้นต้นแล้ว
เอาวันนี้เอาเรื่องนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับวันนี้เราเราทำทำทุกอย่างด้วยความสมบูรณ์แล้ว เงื่อนไขนี้ถูกลงนามแล้วครับนะครับ สี่เดือนนับจากวันที่รัฐบาลได้แถลงนโยบายต้องเป็นอย่างนั้นครับเป็นอย่างอื่นไม่ได้ขอให้ความมั่นใจ พูดแล้วทำครับ